ใยผ้าของเราถนอมใยผ้าของเราด้วยนะอ่าโอเคนะคะ เราเห็นแล้วเนาะทีนี้พลังซักของปังปังยังอยู่นะพลังซักของปังปังยังอยู่เดี๋ยวแม่แคทจะเอาเอาผ้าที่ผ้าที่ซักจากท้องตลาดนะมาให้ปังปังซักอีกทีดูนะคะมาให้ปังปังเอาลองลงไปดูนะอ่าเพราะว่าแม่แคทเชื่อมั่นว่าพลังซักของปังปังยังอยู่อ่ะมานะผ้าสกปรกกับผ้าสะอาดซักรวมกันจะเป็นยังไงนะคะเอาคนคนทุกคนใครจำได้นะเดี๋ยวมีรางวัลให้ว่าผ้าผืนไหนเป็นของปังปังผ้าผืนไหนเป็นของท้องตลาดนะเดี๋ยวคุณพี่แคทจะให้ดูเนาะบอกได้ถ้าใครบอกได้นะเอาปั่นไปสักพักหนึ่งนะนี่คือพลังซักที่ยังเหลืออยู่ของปังปังนะคะเชื่อมั่นเลยนะคะว่าผ้าสกปรกจากท้องตลาดแล้วเอามาปั่นในถังปั่นในผงซักผ้าของปังปังค่าสกปรกจะไม่เลอะเทอะใส่กันเลยค่ะทุกคนสกปรกจากของท้องตลาดจะไม่มาเลอะใส่ผ้าที่สะอาดที่เราซักอยู่นะคะเนาะอันนี้คือความคุณสมบัติเลยค่ะทุกคนนะเดี๋ยวปั่นนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะได้รู้เลยว่า สองชิ้นนะคะสองชิ้นที่ดำๆเมื่อกี้เนี่ยนะคะอ่าสองชิ้นที่ดำๆเมื่อกี้เนี่ยกับอ่าที่ของปังๆลงน่ะ เป็นชิ้นไหนนะคะเอาแล้วนี่ อ้าวนี่ค่ะทุกคนสองชิ้นนะคะที่ครูพิเชษจะให้ดูเห็นไหมอ่านี่ชิ้นหนึ่งนะ นี่ชิ้นหนึ่งแล้วนี่อีกชิ้นหนึ่งใครจำได้ว่าชิ้นไหนใครจำได้ว่าชิ้นไหนเป็นของปังปังอ่าเอาใหม่เอาใหม่ให้เห็นชัดๆก่อนนะ นี่ นี่ทุกคนอ่ะจับเลยเอามือจับได้เห็นไหมทุกคน เอาทำไมคีบไม่ได้อ้าวนี่ทั้งสองชิ้นทุกคนมองเห็นไหม ขาวจั๊วทั้งสองชิ้นเลยใครจำได้ว่าชิ้นไหนใครจำได้ว่าชิ้นไหนซักปังปังชิ้นไหนซักของตลาดสุดยอดไหมคะทุกคนสุดยอดไหมนี่คือพลังซักนี่คือความพรีเมียมของปังปังค่ะใครไม่ซื้อไม่มีใครไม่ตัดสินใจไม่รับไม่มีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครูพิเชษจะจะทดลองอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้คือทดลองกับตัวเองเลยเพราะเชื่อมั่นว่า